อืม
อืมโอ้ยถ้ากินกี่คนเนี่ย
อืม
กะผิดไปหน่อย
บอกแล้วมันเยอะ แม่เล่นจะเอาฮอทดอกทั้งกล่อง ทั้งกุ้งทั้ง พี่น้อง สีสันเด้อ อ่ะพร้อมเสิร์ฟจ้า
อื
อืม
ม
วันนี้เมนู
ขาว
หลานสาวมากินข้าวด้วยแม่ลูกอ่อน
เอาซิมต้องไปหาเก้าอี้มานั่งฝั่งเลย
อ่า
มันมีเก้าอี้ตรงนั้นไง
เนี่ยนั่งได้ลูกนั่งได้เอาไปนั่งเลยนั่งเลยแม่ไม่นั่ง
แม่ไม่กินเหรอ
กินกันก่อนเลย
อันนั้นมิกกี้ซอส
ลุกสิคะอยู่ไม่มีขาหรือไง โอ้โหฝรั่งถามมิกกี้ซอสนะฮะ อืม
เธอห่อข้าวเลยนะเธอ
มาบังคับกินนะคะหิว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  อืม
อืม มาทานแล้ว
ง่ายๆเลยยำมาม่า
อืม
รสแซ่บ
อร่อย
เผ็ดมากไหม
เดี๋ยวกินแรส
ออกหวานออกเปรี้ยวพอเนาะ
กินแรส
เปรี้ยวแซ่บเลยนะคะ
อันนี้สองห่อค่ะ
ก็กินไม่กิน
สองห่อโอ้เครื่อง
ว้าวเยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะ
เครื่องอะนางจะใส่
เดี๋ยวเนาะ
นางจะใส่ฮอทดอกทั้งถุงอ่ะ
โอ้
บอกไว้เลยว่าให้ลูกกินมั่ง
แม่เอาไหมครับ
ไม่เอาแม่ไม่กิน
พอ
ไปไหม
เอานิดนึงอ่ะ
อืม
เป็นนกนิดกว่านั้น
เดี๋ยวมันจะไม่อิ่มไง
อือฮึ
กินข้าวด้วย
โอ้ถาดนี้จะหมดไหมอะ บอกจะไม่อิ่มเอาข้าวตัดเผ็ด
หมดที่แม่หมดหมด หมดแน่นอน
ไม่หมดก็
ยำมาม่ากับข้าวโอ้โหยังจะหวังห่ออีกเนาะอันนี้สงสัยตังมันหมดใช้กันแล้วเนี่ยมันมากินข้าวปลายเดือนกับแม่ทุกวันเนี่ย ไอ้สองคนนี้เนี่ย
เอาแก้ว
สงกระใสนะคะ
เดี๋ยวไป เอา
ไอ้ยาดาที่บ้านไม่มีกับข้าวกินแล้วเหรอลูก
โอ้
ไม่มี
มีมี
เออเฮ้อ
จะเอา ค่าต้มหมากินละ
อย่าไปเบียดกันนั่งใครนั่งมันลูกกินด้วยกันขยับไปก็ได้ อืม ช้อนอยู่ไหนอะลูก อืมเด็กๆมากินข้าวนะคะโทรมาไอ้เราบอกว่าเออไม่มานะไม่ทำโผแคทแรด
ต้องส่งน้องไง
อ่า หิวหิวเด็กๆหิวหิว
ซีน
ตามประสาความวุ่นวาย อันนี้อาหารคนไทยนะเสร็จแล้วยายจ๋าต้องเคลียร์ฝรั่งนะคะ
ค้างกินเหรอไอเนี่ย
ง่าย สงสัยไม่อยากถ้าอยากเดินใส่แล้ว
ข้าว
ใช่ไหม
อือฮึอือฮึนิสัย ถ้าอยากเดินใส่แล้วไม่ความไม่อยาก เหนื่อยนะเมื่อวานนี้ยกไอ้นั่นคนเดียวบอกให้รอ
เนี่ย
อ่าฝนตก
เจ็ดร้อยกิโลพ่อบอก
เจ็ดร้อยโล
อะไรคะ
นั่นไง
ดิน
มาทำอะไร
ดินนอกบ้าน
อืม
อ๋อไม่ไม่เห็น
อือหือ
นี่จะเอามือเข้าไปโอ้โหสีเต็มมืออยู่เลยนะเอามือเข้าไป
แซ่บๆกับเด็กๆนะคะพี่น้องขา
อืมตักตั้งนานแล้วเนี่ย
อืม ไปค่ะบอกให้เด็กๆกินเนาะสวัสดีเด็ก
ครับ
สวัสดีค่ะ
ๆสวัสดีค่ะ
เครื่องเครื่อง